วิธียิงแอดโฆษณา Tiktok ด้วยมือถือปี 2024 แบบให้คนกดซื้อสินค้าทำตามนี้ได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ
มาที่ Tiktok ของเราครับ มาเลือกคลิปที่เราอยากจะยิงแอดนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาคลิปนี้ครับปึ๊บ
ขายดีขึ้นหลายเท่าแค่รู้จักเล่า
นี่ครับ มันเป็นคลิปที่ผมติดตะกร้าสินค้าไว้สีเหลืองอันนี้นะครับ เราจะโปรโมทเรามาที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับปึ๊บ คลิกเข้าไปแล้วเลือกลูกไฟโปรโมทอันนี้ครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราจะโปรโมทแบบไหน เช่น เรามีตะกร้าสินค้า Tiktok เขาก็จะเลือกอันนี้ให้เลยครับ การซื้อสินค้าที่มากขึ้นนะครับผม อันนี้ครับ แล้วเราก็กดถัดไปครับ ก็จะมาสู่หน้าของการเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราจะเอาแบบผู้ชมเริ่มต้น Tiktok เลือกให้คุณก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราจะให้ Tiktok เนี่ยเขาใช้ AI หาให้เลยว่าต้องยิงแอดโฆษณาไปที่ไหนนะครับ หรือเราจะมาสร้างของเราเองตรงนี้ครับ สร้างของคุณเอง ถ้าจะสร้างเองจิ้มเลยครับปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อซะหน่อยครับผม ผมอาจจะขอตั้งไว้ว่า test 2แล้วกันนะครับ test 2อันนี้นะครับ ลงมาตรงเพศและอายุเราเลือกได้นะครับ ก็จิ้มแก้ไข จะเลือกสมมุติเลือกอายุแล้วกันนะครับ ผมก็เอา 25 ถึง 44 ก็ได้อย่างนี้นะครับ หรือจะ 54 ด้วยก็ได้ครับ แล้วกดบันทึกครับ สถานที่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน จิ้มตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ค่า default เนี่ยมันจะเป็นไทยนะครับ ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยจะเป็นประเทศไทย หรือเราจะใส่จังหวัดลงไปก็ได้ครับ อย่างนี้ สมมุติผมจะเอากรุงเทพ ผมก็พิมพ์กรุงเทพลงไปแล้วเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดบันทึกครับ แล้วก็กดบันทึกอีกทีครับ ความสนใจครับ แล้วก็เลือกเลยครับ คลิกแก้ไขครับผม เราก็เลือกเลยว่าจะยิงโฆษณาไปหาคนที่สนใจอะไร เช่น การเดินทางนะครับ เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เราเลือกได้หลายอย่างเลยนะครับ หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดบันทึกครับ แล้วเราก็กดบันทึกอีกทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราดูเลยว่าเราจะยิงแอดด้วยกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้นะ test 2ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โอเค เอากลุ่มนี้กดถัดไปครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าของการให้เลือกงบประมาณนะครับ ตรงงบประมาณเนี่ยมันจะเป็นต่อวัน ถ้า 2 วันมันก็คูณ2นะครับ เราก็ขยับเลยว่าเราจะเลือกวันไหนนะครับ จะขยับยากนิดนึงนะครับผม เช่น ผมจะเลือกเป็นอย่างเงี้ย มันจะถูใช้มือเลื่อนยากนิดนึงนะครับ 200 กว่าบาทต่อวันก็ได้นะครับ 242 บาทต่อวันก็ได้อย่างนี้ครับ กดถัดไปครับ อันนี้เลือกไว้ 2 วันนะปึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ TikTok เขาก็จะคำนวณเลยว่าถ้าคุณใช้ งบประมาณ 2 วัน มันก็จะกลายเป็นการคูณ 2 จะกลายเป็น 484 บาท เห็นไหมครับ ทีนี้ ดูช่องตรงนี้ครับ มันมีคำว่าภาษีด้วยนะครับผมเราจะโดนภาษียิงแอดด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมแล้วแต่ว่าเรายิงเท่าไหร่นะครับเขาจะคำนวณให้เลยนะครับผม แล้วก็เขามีส่วนลดให้ด้วยลดไป 145 บาทจุด20 สตางค์นะครับ จาก ยอดที่ผมต้องโดนภาษีคือ 507 บาทเนี่ยมันมีส่วนลดให้มันก็จะเหลือแค่ 362 บาทจุด52 สตางค์แบบนี้นะครับ กดชำระเงินและเริ่มการโปรโมทครับ ก็จะมาสู่หน้าของการชำระเงินนะครับผมเราก็เลือกแบบสะดวกสะดวกง่ายๆเลยก็คือ Bank Transfer ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นชำระเงินผ่านรหัส QR ก็ได้ครับผม มันก็พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เรา เลือกธนาคารหรือเลือกเป็นงบที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็จะมี QR มาให้เราเอาไปสแกนจ่ายได้เลยครับผม อันนี้ผมกดหน้าต่อไปให้ไม่ได้แล้วนะ มันจะเป็นการเข้าสู่เรื่องของธนาคารของผมแล้วนะครับผม มันไม่ยากครับ สามารถทำได้เลยครับ ก็เลือกอันไหนไปก็ได้ สมมุติเลือกแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดยืนยันนะครับผม ก็เข้าสู่หน้าการชำระเงินเลยครับ ยิงแอดเสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ตรงนี้ครับ คลิกที่ขีด3ขีดครับ ปุ๊บ แล้วมาเลือกเครื่องมือผู้สร้างครับ แล้วมาเลือกตรงโปรโมทตรงนี้ครับ มาเลือกแดชบอร์ดครับผม มันก็จะขึ้น Data ของโฆษณาที่เรายิงเลยนะครับ อย่างนี้ผมทำเป็นตัวอย่างไว้อันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ายิงไป 2 วันใช้เงินไปเท่านี้นะครับ มีการซื้อสินค้าทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ลองจิ้มตรงคำว่าดำเนินอยู่ครับ ก็คือ ad ตรงนี้มัน run อยู่นะครับ มันก็จะขึ้น Data ต่างๆ มาให้เลยนะครับ ว่ามีคนเข้าชมวิดีโอเท่าไหร่นะครับ มีการซื้อสินค้าเท่าไหร่ขายได้เป็นมูลค่าเท่าไหร่อย่างเงี้ย700 บาทเห็นไหมครับ ทีนี้มันดูได้อีกนะ ลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยมันก็ดูได้เลยนะครับว่า มีเพศไหนที่ดูโฆษณาเรามากกว่ากันอย่างนี้นะครับ อายุเท่าไหร่นะครับผมมันดู Data ได้แบบนี้เลยนะครับ
หากใครดูคลิปแล้วชอบ อยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่ แบบส่วนตัวกับผม ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ